อืม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะกับ งานอีกหนึ่งอย่างที่ทางร้านเราทำกันค่อนข้างบ่อยนะฮะแล้วก็ลูกค้า สนใจที่จะมาทำโปรแกรมนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับสำคัญแค่ไหนกับการยกล้างช่วงล่างนะครับ กับหนึ่งคำถามนะครับที่ถามมาเข้ามาว่ายกล้างช่วงล่างช่วยอะไรนะครับหนึ่งเลยเรื่องเรื่องความทำความสะอาดก่อน หลังจากรถเนี่ยเราใช้มากี่ปีเราไม่เคย ล้างช่วงล่างเลยยกล้างช่วงล่างนะครับก็ถ้าถ้าเราได้มีโอกาสไปล้างเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าอาจจะไม่เคยได้เข้าไปคือเข้าไปดูนะครับการล้างช่วงล่างข้อดีมันคือยังไงนะฮะมันคือการที่เรานะได้เห็น ว่าช่วงล่างมันสะอาดเพียงไหนนะครับ ลืมถามเลยได้ยินใช่ไหมเนี่ย ได้ยินทุกคนนะนะครับถ้าไม่ได้ยินรบกวนบอกด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ได้ใส่มอนิเตอร์เอาไว้นะฮะ ได้ยินกันชัดเจนเนาะได้ยินกันชัดเจนก็ผมจะได้เริ่มพูดกันต่อนะครับสำหรับโปรแกรมที่เข้ามาทำวันนี้นะฮะก็คือยกล้างช่วงล่างแบบถอดล้อนะครับ Super Clean นะครับอีกหนึ่งโปรแกรมที่มีประโยชน์มากๆนะครับกับการที่เราเนี่ยได้ยกล้างช่วงล่างทำให้ช่วงล่างได้สะอาดข้อหนึ่งข้อสองคือเราได้สามารถดูนะฮะว่าช่วงล่างส่วนไหนนะครับมีการชำรุดไปบ้างแล้วนะครับเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่มอบความปลอดภัยให้กับท่านเจ้าของรถนะครับเวลาเราขับไปไหนก็ตามไม่ใช่รถสะอาดไม่ใช่ไฟสว่างอย่างเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่ปกป้องชีวิตคุณก่อนที่เราจะขับรถคือช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมากโช้คยางนะฮะ สิ่งนั้นเราไม่เคยเห็นเลยเวลาเราเอารถไปขี่นะครับแต่ว่า เนี่ยคือการมอบความปลอดภัยให้กับตัวเองการทำความสะอาดจะทำให้เราเห็นทุกๆอย่างนะครับว่ามีส่วนไหนชำรุดบ้างนะครับก่อนที่เราจะทำความสะอาดผมจะเช็คเบื้องต้นก่อนก่อนที่เราจะทำความสะอาดทุกๆเสียงทุกๆส่วนเข้าก่อนนะครับก็จะเห็นว่าส่วนไหนน้ำมันเยิ้มถ้าส่วนไหนน้ำมันเยิ้มเราจะแจ้งลูกค้าก่อนแต่ถ้าส่วนไหนน้ำมันไม่เยิ้มนะฮะไม่มีน้ำมันเกิดขึ้นเราจะทำความสะอาดแต่ตอนนี้เวลาทำความสะอาดเสร็จเราจะเห็นนะฮะว่าส่วนไหนมีการชำรุดขาดและเริ่มที่จะ ชำรุดแล้วมันก็เป็นอะไรที่ รู้ก่อนก่อนที่เราจะนำไปขี่โดยปกติแล้วเนี่ยนอกจากการทำความสะอาดแล้วเนี่ย ล้างรถทั่วไปไม่มีทางเห็นเพราะว่าช่วงล่างพวกนี้มันอยู่ข้างล่างก้มยังไงก็มองไม่เห็นนะครับแต่ว่าการยกล้างช่วงล่างมันดีตรงนี้นะฮะช่วยทำให้หนึ่งเลยเรื่องของความสะอาดรถ จะมากี่ปีซื้อมามือสองหรือว่าเอ่อเราได้มาเป็นสิบปีแล้วเราไม่เคยยกล้างช่วงล่างเลยอันดับแรกได้รถใหม่ช่วงล่างใหม่ๆเอาไว้แน่นอนอันดับที่สองเลยเป็นผลพลอยได้เลยก็คือว่าเราได้เห็นนะครับว่าส่วนไหนที่มีการชำรุดแล้วของตัวช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นลูกหมาก ต่างๆเอ่อข้อเหวี่ยงต่างๆหรือว่าส่วนโช้คนะครับ ช่วงล่างที่เราไม่เคยเห็นตอนนี้เราได้เห็นกันพร้อมๆกันหลังจากที่รถทำความสะอาดแล้วนะครับผมจะพาไปดูนะ กระบวนการในการทำเดี๋ยวขอกลับเป็นกล้องหลังก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็อยู่ในในส่วนของล้อหน้านะครับก็จะเห็นเลยว่าว่าอ่าโช้คค่อนข้างสะอาดแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้จะสกปรกมากเลยนะอันนี้ก็เป็นพลาสติกนะแต่ว่าพลาสติกพลาสติกดำดำอันนี้ทำความสะอาด ก็จะออกมาสวยใสอย่างนี้การถอดล้อนะครับไม่ได้เพียงแต่ตรงนี้จะสะอาดเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูล้อด้วยแต่ก่อนอื่นพาไปดูล้อหลังก่อนล้อหลังนี่ยังไม่ได้ทำนะตอนแรกมาก็จะอย่างนี้นะเนี่ยจากคราบขี้โคลนขี้โคลนคราบดินนะฮะเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ข้อดีของมันนะฮะถ้ารถที่มีการชำรุดทรุดโทรมหรืออะไรฉีกขาดหายอะไรเงี้ยมันก็จะมีการเยิ้มพวกนี้พวกลูกมงลูกหมากบูทเบิร์ดนะฮะไหนมีชำรุดเราจะดูให้ลูกค้าก่อนตอนนี้ สกปรกสกปรกอย่างนี้เราอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเราดูกันตอนเสร็จอีกรอบหนึ่งอีกนะฮะว่าสวยงามหรือว่ามีอะไรชำรุดทรุดโทรมไปไหมนะฮะอันนี้ก็เป็นกระบวนการการทำงานนะครับที่หลายๆคนนะไม่เคยได้เห็นในการทำงานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูล้อหน้านิดนึงเมื่อกี้ล้อหน้าเสร็จแล้วอ๋อล้อหน้าอีกฝั่งนึงเสร็จแล้ว นี่นะครับแน่ไม่มองไม่ค่อยเห็นเลยนี่โอเคนะครับนี่ก็จะสวยงามมากเห็นไหม สะอาดแล้วอ่ะ นี่ครับก่อนหน้านี้นะครับนี่พวกนี้ก็จะเป็นดินทั้งหมดเลยนะ อันนี้ลูกมงลูกหมากหัวนงหัวน็อตนี่มีแต่คราบดินนะครับเดี๋ยวไปเอาไฟมาส่องด้วยดิจะได้เห็นมากกว่านี้มองเห็นไหมล่ะเดี๋ยวตอนเช็ดก็ได้เดี๋ยวตอนเช็ดก็ได้โอเค นี่เดี๋ยวพาไปดูแล้วพาไปดูอีกอีกส่วนหนึ่งฮะก็คือส่วนล้อนะครับ ล้อเนี่ยหลังจากถอดมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ปล่อยให้ สกปรกอย่างนั้นนะครับเราล้างด้วยน้ำยาล้างผงเบรกนะครับทำให้ล้อเนี่ยมีความเงาใสมากขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้นะอันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวต้องขัดอีกนะนี่ก็ดูล้อล้อนะครับนี่ไอ้สีดำๆม่วงๆเงี้ยก็คือผงเบรกนะครับมันก็ละลายออกไปนะครับเห็นไหมครับ แน่นอนว่าตัวรถเนี่ย สะอาดไม่พอนะครับใต้ ช่วงล่างก็สะอาดด้วยนะครับ มาดู มาดูกันต่อนะครับก็ นี่เดี๋ยวทีมงานจะเอาไฟมานะครับก็อีกส่วนอันนี้ก็เป็นงานส่วนที่ special เข้ามานะครับเราต้องใช้เวลาเพราะว่าในส่วนของการยกรถเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องถอดล้อไปล้างใช้ความระวังค่อนข้างสูงเลยแล้วก็สองนะครับ กระบวนการในการทำเนี่ยไม่ได้แค่ชั่วโมงเดียวใช้เวลาเกือบทั้งวันเพราะนั้นท่านลูกค้าคนไหนที่อยากจะยกล้างช่วงล่างแบบเนียนๆให้เวลาเราเต็มที่เลยหนึ่งวัน เพื่อ ความสะอาดที่เยอะที่สุดหลังจากตรงตรงซุ้มล้อนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาด้วยนะครับทำความสะอาดโครงข้างล่างทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้ แน่ใจว่าไม่มีส่วนไหนชำรุดแล้วก็สะอาดแน่นอนคือหลายๆคนที่หลัง นอกจากกรณีที่ใช้รถมานานแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ที่มาทำกันเยอะเลยคือรถมือสอง ลูกค้าอยากดูช่วงล่างอยากเอาช่วงล่างให้สะอาดก่อนเอาเข้าบ้าน สะอีกกรณีนึงคือเป็นรถเก็บรถเก็บสะสมซื้อมาแล้วแต่งเรียบร้อยแล้วอยากจอดแล้วอยากจอดในห้องแล้วไม่เคยขับไปไหนอีกต่อไปจะมาทำโปรแกรมนี้แล้วก็สไลด์รถกลับไป ก็จะบอกเลยว่าทำเสร็จแล้วไม่กล้าขี่ครับคือผมก็ไม่ขี่ด้วยครับคือผมไปรับไม่ได้แต่เวลาไปส่งผมไม่ไปส่งนะถ้าทำโปรแกรมเนี้ยเพราะว่าหนึ่ง สงสารสงสารใจนะครับสงสารใจทำเสร็จแล้วต้องมาเปื้อนเนี่ยโอ้โห ทำใจไม่ได้จริงๆนะฮะอันนี้นะครับ นี่เราพามาดูนะฮะความความสะอาดนะครับอย่างที่บอกนะครับก่อนที่เราจะทำงานเราจะต้องไฟส่องเห็นนะ ชัดเจนแน่ๆนะครับก็จะได้เห็นว่าความสกปรกมันเพียงไหนนะเห็นไหมเห็นพร้อมๆกันนะความสกปรกก็ยังยังนั่นอยู่เราเอาไปดูฝั่งโน้นนิดนึงนะว่าฝั่งนี้เป็นยังไงคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูตอนเช็ดก็ได้นี่เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ผมกลับกล้องหน่อยนะ นี่พามาดูฝั่งนี้นี่โอ้โหเนียนจริงๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ สวยใสนะครับสะอาดสะใจนะครับไม่กล้าขี่แน่นอนทำไปแล้วไม่กล้าขี่นะครับเป็นนี้เป็นเรื่องปกติของที่ร้านอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ สะอาดสะใจเลยทีเดียวนะ นี่ดูดิ เห็นยันเลเบลเลยทีเดียวนะครับโอเคนะฮะสำหรับโปรแกรมอย่างนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็ สอบถามจองคิวเข้ามาก่อนเพราะว่าเวลาในการทำอยู่หนึ่งวันอยู่แล้วผมขอเวลาหน่อยเพราะว่าหนึ่งจะต้องเซตทีมด้วยแล้วก็ต้องมีเวลาค่อนข้างเยอะนิดนึงเพื่อความละเอียดในการทำงานนะครับสำหรับ แชร์นะครับถ้าชอบผลงานก็เข้ามาทำเลยนะครับไม่ต้องกดไลค์กดแชร์กันนะโทรมาจองคิวแล้วเข้ามาเลยนะฮะวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อน สวัสดีครับ